นายพิชัย นริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมคณะลงพื้นที่ด่านพรมแดนถาวรช่องเม็กซ์ จังหวัดอุบลราชธานี ติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนและผ่านแดน และคุมเข้มมันสำปะหลังที่นำเข้าผ่านด่านชายแดน หลังพบว่าตลาดมันสำปะหลังยังเติบโตต่อเนื่อง โดยเฉพาะจีนที่มีความต้องการสูงสำหรับอุตสาหกรรมอาหาร แอลกอฮอล์และอาหารสัตว์ จึงได้มีการสั่งการให้กรมการค้าต่างประเทศเพิ่มความถี่ตรวจสอบคุณภาพมันสำปะหลังนำเข้า รวมถึงให้กรมการค้าภายในตรวจสอบน้ำหนักมันสำปะหลังนำเข้า ว่าเป็นไปตามใบอนุญาตหรือไม่ และให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดกำกับดูแลผู้ประกอบการโรงแป้งและโรงแอลกอฮอล์ให้รับซื้อตามเปอร์เซ็นต์เชื้อแป้งมาตรฐาน เพื่อช่วยให้เกษตรกรขายมันสำปะหลังได้ราคาที่เป็นธรรม ป้องกันสินค้าไร้คุณภาพทะลักเข้าตลาด นอกจากนี้กรมการค้าภายในยังมีมาตรการควบคุมการขนย้ายหัวมันสำปะหลังสดและมันเส้น โดยกำหนดห้ามมิให้บุคคลใดขนย้ายหัวมันสำปะหลังสดหรือมันเส้น ซึ่งมีปริมาณครั้งละตั้งแต่ 10,000 กิโลกรัมขึ้นไปเข้ามา หรือออกจากท้องที่ที่กำหนดไว้ 60 อำเภอ 16 จังหวัด เว้นแต่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืนระวางโทษคือจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ